อน้ำทิพย์น้ำสวรรค์อยู่บนดอยพอเตอร์นี่ทุกท่านเอ้ยออกได้จะได้เนี่ย บนภูเขาบนดอยทุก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 ออกได้จะได้ พอเตอร์มาแจ้กำกำ กำเด้อ เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย ออกได้จะได้อยู่ไก่เถอะเด้อ อยู่สุขเถอะเด้อ
ห่างเนี่ย เออเออมันห่าง
ขอน้ำติ๊บน้ำสวรรค์ไปกินไป นี่เนาะ เลิกจะดือเนี่ย ออกได้จะได้เนาะอยู่บนดอยเนาะ
แต่ท่านเขาจะว่าน้ำดีบอ
อืม
น้ำทิพย์น้ำสวรรค์เนี่ย
ขอเอาไป
ไม่มีแห้งออกตลอด
กินเอาไปตาเนาะเจ็บ
อืม นี่ครับสาธุคนเยอะไม่เป็นคน
อืม เลิกนะเนี่ย แต่จะมุดพอเด้อพอเด้อ มาเจ๊นี่แน่นี่แน่
อืม
ไปเรื่อยๆ
คุณ
เนี่ย
มันก็ตัดสมัยได้แล้วรู้
เออ
มันก็ออกมาอีกอ่ะ ใส่ติ่งเลยนะ
สาย
อย่างกับน้ำที่ในพูดเลยกะ <laughs> ด้านข้างมันกะ อืมบุญวาสนาลูกหลานเนี่ยไม่เห็นเด้อ
มันวัสนา
อืม
อ่ะพี่
คนกว่า
ทำขวดบ่
ไปเป็นเหรอ
อ๋อ
เอาแล้วนี่ไปที่เดิมจะได้ปิด
เออ เอาขอเอาน้ำติ๊บน้ำสวรรค์ไปกินไปดื่มเนาะอืม ไปคนละขวดเนาะ
อืมคนละขวด
ใส่ถุง อ่ะ
อุ้ยอันนั้นเดี๋ยวจะปิด
เอออืมดูกันดูกัน นี่ขาลงแล้วเนาะขาลงขาลงก็จะง่ายหน่อย <laughs> มาชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่ ดอย เอ่อ พระพุทธบาทดอยโล้นทุกท่าน สูงนะครับสูง ค่อยเดิน ไม่ใช่จะแม่นเห็นในใจเนี่ยเนาะ
อืม
อย่างปลูกไว้เนี่ย อืม
มีแม้ทางนั้นเหรอ
อืม นอกใจเนาะ
มันก็ต้องพุด